ทำฟาร์มกบขายรายได้เรือนละหลักหมื่นบาท เลี้ยงดูครอบครัวได้แบบสบายๆ เจาะวิวัฒนาการเจ้ากบ สัตว์เลี้ยงสร้างรายได้เกษตรกรชุมชน กับฟาร์มกบศุภกรฟาร์ม ผู้ดูแลฟาร์มกบ ชี้ในช่วงนี้หน้าฝนกบเกิดจำนวนมาก วิวัฒนาการดีสร้างรายได้ดียังชีพฝ่าหลักหมื่นต่อเดือน ในสังคมกลุ่มอาชีพก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอาชีพสำคัญต่อวิถีชีวิต รวมไปถึงเป็นอาชีพที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจคือกลุ่มอาชีพเกษตรกร และอาชีพนี้ก็มีความหลากหลายทั้งเกษตรกรที่ปลูกพืชผล สร้างงานสร้างอาชีพเป็นรายได้จากผลผลิตทางการเกษตร และในอีกมุมหนึ่งของกลุ่มอาชีพเกษตรกรนั้นก็เป็นเกษตรกรที่มีการสร้างงานสร้างรายได้ด้วยการผลิตผลจากสัตว์ โดยสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่ามีการนิยมเลี้ยงกัน และมีการซื้อขายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเช่นกบ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่สวนเกษตรกรภายในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี และได้พบกับฟาร์มกบศุภกรฟาร์ม ซึ่งอยู่ภายในพื้นที่ของสวนแห่งนี้ที่มีผลิตผลทางการเกษตรมากมาย ทั้งสวนทุเรียน สวนปาล์ม เลี้ยงไก่ บนพื้นที่ป่าหลายไร่ และบนพื้นที่ฟาร์มกบ ก็มีการบริหารและดูแลโดยคุณบอย ที่ในช่วงแรกก็เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วด้วยความชอบจึงได้ตัดสินใจลงมือทำ นอกจากนี้อีกหนึ่งแรงบันดาลใจนั้นก็มาจากการอยากหารายได้เสริมเพื่อเลี้ยงชีพให้กับครอบครัว รวมไปถึงความชอบอีกด้วย โดยได้ลงมือทำมาแล้วกว่าสามปี ซึ่งในช่วงแรกๆก็มีการลองผิดลองถูกศึกษาไปเรื่อยๆ เพื่อทำความเข้าใจกับการเลี้ยง เพื่อให้ได้คุณภาพและใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ซึ่งก็เคยผ่านอุปสรรคมาแล้ว จนมีประสบการณ์ โดยในส่วนของกระบวนการเลี้ยงกบ ทางฟาร์มกบที่ดูแลโดยคุณบอย ก็ได้มีการแบ่งโซนในพื้นที่ตรงนี้ เพื่อที่จะทำการเลี้ยงแบบพิถีพิถันใส่ใจในรายละเอียด โดยแยกบ่อเลี้ยงในแต่ละโซนตามวิวัฒนาการของสัตว์ ในส่วนของกบนั้นก็ต้องมีวิธีการดูแลที่ต้องแยกตั้งแต่พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่จะผสมพันธุ์และทำการออกไข่ จากนั้นไข่ก็ออกมาเป็นลูกอ๊อด วุ่นวายวุ่นวายไปเรื่อยๆในน้ำที่แยกบ่อ และต่อมาก็จะเริ่มเป็นเจ้ากบตัวจิ๋วที่เริ่มเห็นเป็นกบตัวเล็กๆ จากนั้นเจ้ากบก็จะมีวิวัฒนาการเริ่มเติบโตและนำไปสู่การแยกบ่อต่อไป หากสามารถสังเกตโดยรู้เพศ สภาพจากการเติบโตของตัวกบ ซึ่งในแต่ละวิวัฒนาการของกบแต่ละตัวก็จะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไปตามกระบวนการ รวมไปถึงปัจจัยแวดล้อมทั้งสภาพอากาศตามฤดูกาล ความชื้น แสงแดดที่จะส่งผลต่อการเจริญเติบโต นอกจากนี้แล้ว คุณบอย ผู้ดูแลฟาร์มกบยังได้เล่าให้ฟังอีกว่าเมื่อถึงช่วงเวลาที่กบเจริญออกลูกออกหลานมาเติบโตมากที่สุด ก็เป็นในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคม ซึ่งในช่วงที่กบเกิดเยอะโตไว ราคาก็อาจจะลดลงตามกลไกเพราะว่าล้นตลาด โดยในช่วงฤดูกาลที่กบเกิดน้อย เติบโตน้อย ราคาสูงก็จะเป็นในช่วงหน้าแล้งเดือนตุลาคม โดยส่วนใหญ่ฟาร์มก็จะเลี้ยงกบบ้านที่แตกต่างกันหลายๆที่บางที่อาจจะเลี้ยงกบป่า โดยกบบ้านที่เลี้ยงก็จะช่วยให้ผลผลิตได้เยอะและมีขนาดเนื้อหนังที่ถูกใจลูกค้า ที่ส่วนใหญ่จะรับซื้อไปบริโภคหรือไปประกอบอาหาร โดยในส่วนนี้ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณบอย โดยมีรายได้จากการดูแลฟาร์มกบและส่งกบออกขายฝ่าหลักละหลายหลายหมื่นบาทต่อเดือน โดยที่ฟาร์มกบที่ดูแลโดยคุณบอยส่วนใหญ่ก็จะส่งผลผลิตในการสร้างรายได้สร้างอาชีพไปตามที่ร้านรับซื้อผักสดและสัตว์ตามพื้นที่ต่างๆ ทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างห้วยใหญ่พัทยา หรือว่าจะเป็นอำเภอบางละมุงและพื้นที่อื่นๆ นอกจากนี้แล้ว ทางคุณบอยยังเปิดให้คำปรึกษากับเกษตรกรชาวบ้านด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง หก สาม ศูนย์ สี่ แปด
คือผมเป็นคนแบบว่า ชอบเลี้ยง อยากแบบเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่แล้วเนี่ยผมหันมาแบบเลี้ยงกบคืออยากสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวเงินได้มาผมก็มาหมุนเวียนอยู่ในบ่อกบอย่างเดียวฮะ มันเริ่มจากการเพาะพันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ก่อนคือเราต้องคัดพ่อแม่พันธุ์ที่ว่าสมบูรณ์ แล้วก็เราถึงเวลาปุ๊บเราก็จับพ่อแม่พันธุ์เนี่ยลงในบ่อ ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบสี่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าเขาจะ พอเขาเกาะผสมพันธุ์กันเสร็จเขาจะไข่อยู่ช่วงประมาณสักตีสี่ตีห้า หลังจากนั้นเราก็ เอาพ่อแม่พันธุ์เนี่ยออกจากบ่อ อ่าแล้ว ประมาณเอาเอาออกจากบ่อเสร็จหลังจากนั้นเขาจะเริ่มฟักเป็นตัวที่จะเป็นลูกออส ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเราก็ เพิ่มระดับน้ำ ของเขาเนี่ยให้มันอยู่ระดับสามสิบเซนเพื่อจะให้ความ ความเย็นในพื้นชั้นล่างเพราะเวลาโดนแดดโดนอะไรแบบเนี้ย มันจะเกิดแบบน้ำร้อนอุณหภูมิเขาไม่ได้เขาจะน็อกน้ำตาย ถ้าเพิ่มน้ำมากทีเดียวเขาก็จะน็อกน้ำ อ่าเราต้องพงบพงมเหมือนแบบ เด็กแรกเกิดแบบนั้นอ่ะมันต้องดูแลเรื่อยๆคือประชันชิดถ้ามันหลุดประมาณสัก สิบห้าวันมันก็โอกาสที่ว่าลูกออสจะตายยาก หลังจากนั้นเราก็ต้องค่อยๆทยอยย้ายบ่อแล้ว ย้ายไปเรื่อยๆ จนถึงแบบเป็นลูกกบแบบบ่อนั้นนะครับ ก็ พูดถึงอนาคตพวกเราทำเสร็จอันนี้เป็นคือเป็นสายพันธุ์กบเนื้อ อ่ามันแตกต่างกับกบป่าโดยสิ้นเชิงนะถ้ากบป่าคือกระดูกเขาจะแข็งเนื้อเขาจะเหนียวแบบนี้คือเป็นกบเนื้อเวลาเราลอกหนังหรือเอาไปทอดกระเทียมพริกไทยแบบนี้เนื้อก็จะฟูเวลาทอดแล้วมันจะกินนุ่มกว่ากัน ใช่ครับแล้วก็ การแบบมีรายได้ไหมคือเป็นรายได้เสริมเดือนก็อยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นได้ครับ ช่วง ติดช่วงหลังออกพรรษาครับช่วงติดแล้งเพราะว่าช่วงนั้นระกบราคาแพง นะครับ แต่ช่วงนี้คือก็ ราคาก็จะ drop ลงหน่อยคือมันเขาเลี้ยงกันเยอะด้วยแล้วก็ตลาดคือคนนู้นเลี้ยงคนนี้ก็เลี้ยงคนคือกบเขามาชนกันไง อ่าถ้าช่วงหน้าแล้งอ่ะกบเขาจะขาดกันแทบทุกเจ้า ครับ เริ่มตั้งแต่มีนาไปหา พฤษภาครับ ที่ว่าเขาจะการเพาะพันธุ์เนี่ยจะเยอะมากที่สุดเพราะเขาได้เริ่มช่วงเข้าแบบช่วงหน้าฝนแบบนี้นะ ผมส่งไปห้วยใหญ่แล้วก็ส่งไประยองแล้วก็ส่งไปตัวพัทยาครับ หลักๆนะครับ ไม่นานนะครับคือผมอยากทำอะไรแบบแบบ ให้เป็นแบบกิจกรรมของตัวเองหรือว่าธุรกิจตัวเองผมก็เลยสั่งทำเลย ยอมเอาเงินตรงเนี้ยเงินแบบเก็บส่วนตัวผมก็มาลงทุนแบบเนี้ยแล้วทีนี้ผมลงทุนไปแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์กลับกลับมาแบบเนี้ยมันมันก็แบบว่า มันก็ภูมิใจในที่สิ่งที่เราทำครับ มีอุปสรรคคือเรื่องการ คุมน้ำ คุมอะไรแบบเนี้ยผมเลี้ยงแล้วก็มันก็ไม่ประสบความสำเร็จหลังๆเออผมศึกษาตาม YouTube YouTube มั่งก็ไม่ ผมผมก็ไม่เชื่อสู้แบบว่าเออเอาประสบการณ์จริงมาปฏิบัติจริงแบบนี้ถึงจะโอเคฝ่าครับ ครับผมศุภกรฟาร์มครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับสอง หมู่หกตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับเออท่านลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดที่ว่าสนใจจะมาเยี่ยมชมหรือจะมาซื้อพันธุ์กบไปขายไปเลี้ยง เองเหล่านี้ก็ติดต่อมาได้นะครับทางเบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง หก สาม ศูนย์ สี่ แปด ครับ
News24 ธีรวัฒน์ทองมาภาพข่าวดุราชทิพย์ศรีรายงาน